ร้าน Top Secret Beach Cafe อำเภอหัวหิน มาเที่ยวริมทะเลทั้งทีนะครับ ยังไงก็ต้องไม่พลาดแวะมาชมวิวทะเลสวยๆ หาดทรายขาวๆ แล้วก็เช็คอินคาเฟ่ลับๆติดริมทะเล ร้านนี้เลยครับ Top Secret Beach Cafe ร้านนี้เขาตกแต่งแบบ feel เก๋ๆชิคๆ เน้นความเป็นธรรมชาติ กระท่อม และมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ให้อัพลงโซเชียลเยอะมากๆแต่โดนใจสุดๆ ก็ต้องโซนริมทะเล ที่มีเบาะนั่งนุ่มๆ ให้นั่งฟังเสียงคลื่นของทะเลหัวหินแบบใกล้ๆ ในร้านยังมีเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็เบเกอรี่อร่อยๆ ให้สั่งมาชิมหลายเมนู ยิ่งมาช่วงเย็นๆ วิวตรงนี้บอกเลยเด็ดมากๆครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากทะเล เราก็มาเดินเล่นชมผลงานศิลปะกันที่บ้านศิลปินหัวหิน ที่นี่เป็นศูนย์รวมของศิลปะหลายแขนง ทั้งภาพเขียน สีน้ำ สีน้ำมัน งานประติมากรรม รูปปั้น งานแกะสลัก ของตกแต่งบ้าน ของเก่า ของสะสม บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าเดินเที่ยว มีที่นั่งชิล มีคาเฟ่ให้สั่งเครื่องดื่มเย็นๆมาจิบด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโซนเวิร์กช็อปที่ทุกคนสามารถเข้ามาสร้างสรรค์งานศิลปะแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง ก็จะได้ผลงานศิลปะของตัวเองกลับบ้าน หรือจะเลือกซื้อจากช็อปก็มีให้เลือก ทั้งของตกแต่งบ้านและเครื่องประดับสวยๆเพียบเลยล่ะครับ วัดห้วยมงคลอำเภอหัวหิน วัดนี้สายบุญไม่ควรพลาด เพราะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ที่ใครมาหัวหินก็ต้องแวะมากราบไหว้ขอพรกันสักครั้ง บริเวณทางขึ้นซ้ายและขวาของหลวงพ่อทวด ยังมีรูปแกะสลักช้างเอราวัณ3เศียร สร้างจากไม้มงคลถึง9ชนิด นอกจากนี้ทางวัดยังได้นำต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่าพันปี มาแกะสลักเป็นไอ้ไข่จำลองขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ รวมถึงมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้นักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธาได้กราบไหว้ขอพรได้อีกด้วย ทำบุญกันแล้วก็มานั่งเล่นชิลๆกับคาเฟ่บรรยากาศสบายๆที่มองเห็นวิวเขาเขียวสวยๆได้รอบทิศบรรยากาศร้านนี้ดีงามเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนมากๆครับ ในร้านมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายทั้งกาแฟชาโกโก้โซดาสมูทตี้เบเกอรี่ก็มีให้เลือกเต็มตู้เลยนะครับสั่งมากินและเลียดคู่ไปกับวิวขุนเขานั่งเล่นบนเปลตาข่ายเพลินๆหรือจะมองหาเมนูจานหลักก็มีพวกอาหารจานเดียวกับข้าวของทานเล่นให้สั่งเยอะเช่นกันครับ หัวหินเนี่ยไม่ได้มีทะเลสวยๆอย่างเดียวนะครับ แต่ที่นี่ยังมีน้ำตกขนาดใหญ่ที่ห่างจากฝั่งทะเลหัวหินเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง น้ำตกป่าละอู ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีน้ำไหลตลอดทั้งปีครับ น้ำตกป่าละอูมีความสูงถึง 15 ชั้น สำหรับคนชอบเล่นน้ำ แนะนำชั้นที่ 1-3 ส่วนคนที่ชอบปีนป่ายสไตล์ adventure สามารถขึ้นไปได้ถึงชั้นที่ 7 เลยนะครับ และถ้ามาเที่ยวในช่วงนี้จะได้เห็นผีเสื้อนับร้อยนับพันตัวตามโป่งต่างๆ และยังมีโอกาสพบนกต่างๆได้ง่าย ส่วนใครอยากมานอนค้าง ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์และบ้านพักของอุทยานให้บริการด้วยนะครับ